สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำน้ำดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ นั่นคือน้ำนมข้าวโพดนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรานำข้าวโพดนะคะ ล้างทำความสะอาดเอาเปลือกออกให้หมดนะคะ เราคว้านเอาแต่เม็ดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเทใส่น้ำใส่หม้อนะคะ ใส่น้ำใส่ใบเตยไปเล็กน้อยนะคะ ปิดฝาแล้วก็ตั้งเตาได้เลยค่ะ เราจะต้มให้ข้าวโพดเขาสุกนั่นเองค่ะ เขาก็จะมีความเดือดเดือดแบบนี้นะคะ เรามาดูค่ะว่าข้าวโพดเราเริ่มสุกหรือยัง ข้าวโพดเราน่าจะสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถปิดเตาได้เลยค่ะ เราจะพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ ผ่านไปสักพักเขาเย็นแล้ว เราจะเอาตัวใบเตยออกให้หมดนะคะ จะได้แต่ข้าวโพดแบบนี้ค่ะ เราจะนำข้าวโพดกับน้ำนะคะ ปั่นเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนำเข้าเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ปั่นให้เขาละเอียดนะคะ หลังจากเขาเริ่มละเอียดแล้วเราก็มาดูกันนะคะว่าเขาละเอียดแค่ไหนละเอียดแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำมากรองนะคะ ใช้เป็นตะแกรงหรือว่าผ้าขาวบางก็ได้นะคะ เราใช้เป็นอ่าตะแกรงของเราเป็นแบบนี้ค่ะ เทให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราจะคนๆค่ะ กากข้าวโพดเราจะไม่เอานะคะ เราเอาแต่น้ำข้าวโพดอย่างเดียวจ้า นี่คือกากข้าวโพดที่เราได้ทั้งหมดนะคะ นี่คือน้ำข้าวโพดที่เรากรองแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะเทน้ำข้าวโพดที่เรากรองใส่หม้ออีกทีนึงนะคะ เราจะใส่เกลือป่นไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำตาลไปเล็กน้อยนะคะ เราจะคนๆให้ละลายในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะยกตั้งเตาได้เลยนะคะ พอตั้งเตาแล้วเราก็จะไม่เติมน้ำตาลแล้วนะคะ เราจะเปิดไฟแค่อ่อนๆนะคะ รอให้เขาเดือดแบบนี้ค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟแรงเดี๋ยวข้าวโพดเราจะน้ำมันจะแบบว่าไม่เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หากมีฟองเราก็จะช้อนฟองทิ้งออกให้หมดนะคะ นี่คือฟองข้าวโพดค่ะ เราจะพักให้เขาเย็นนะคะ หลังจากเขาเย็นแล้วเราก็จะมากรอกใส่ขวดแบบนี้กันค่ะ ได้หลายขวดเลยค่ะ วันนี้เราทำข้าวโพดอยู่ที่สามฝัก ก็จะได้อยู่ประมาณ หกเจ็ด ขวดค่ะ แล้วก็ได้ดื่มอีกหนึ่งแก้วค่ะ นี่คือน้ำนมข้าวโพดของเราค่ะ เนื้อจะสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ หวานหอมกำลังดีเลยค่ะ เราจะทำการชิมให้ดูนะคะ นี่คือน้ำนมข้าวโพดค่ะ เราจะดื่มนะคะ รสชาติเขาจะมีความหวานแล้วก็หอมข้าวโพดมากเลยค่ะ